สวัสดีครับผมเพชรนะครับ วันนี้ผมพาชมรีวิวที่สวนป่าอีกแปลงหนึ่งนะครับที่ดินแปลงนี้เนี่ยเป็นสวนป่าครึ่งแปลงเป็นที่นาครึ่งแปลงนะครับแล้วในที่เนี่ยมี สระน้ำอยู่หนึ่งไร่นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดให้ดูนะครับที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดนสสี่จคุดแดงนะครับอยู่ที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท นะครับที่ดินเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับด้านหน้าติด ถนนลาดยาง ซอยนะครับออกจากถนนหลักเข้ามาเนี่ยประมาณสัก ครึ่งกิโลเมตรนะครับแล้วก็ห่างถนนสาย อำเภอหนองมะโมงวัดสิงห์เข้าชัยนาทเนี่ยห่างถนนเส้นนั้นประมาณสักสามกิโลนะครับเป็นถนนลาดยางเข้ามานะครับจากลาดยางหลักก็เป็นลาดยางย่อยที่ผ่านหน้าที่ตรงนี้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยมีคลองชลประทานตรงนี้เลยนะครับอยู่ด้านหน้าคลองชลประทานหน้ากว้างประมาณห้าประมาณหกสิบเมตรนะครับ ตรงหลักเขตก็คือตรงนี้นะฮะตรงเสาปูนตรงนี้นะครับเรารังวัดเรียบร้อยแล้ว ตรงไปด้านหลังนะครับยาวประมาณสองร้อยหกสิบเมตรนะครับด้านลึก ก็จะเป็นที่สวนป่าอยู่ประมาณเกือบเกือบห้าไร่สระหนึ่งไร่แล้วก็พื้นที่นาอีกประมาณ สี่ไร่ถึงห้าไร่นะครับรวมๆสิบไร่นะครับ ตรงนี้นะฮะไฟฟ้านะครับผ่านห่างไฟฟ้าอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร นะครับที่ดินแปลงนี้เนี่ยเหมาะมากเหมาะที่จะมาสร้างบ้านพักผ่อนนะครับที่สวยดินดีนะฮะต้นไม้นี่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยข้างในนะครับแล้วเราเราทำการเคลียร์ริ่งเรียบร้อยแล้วนะครับข้างในโล่งดินดีนะครับแล้วก็มีมีน้ำด้วยตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในสวนป่ากันนะครับไปดูกันครับ ตรงนี้ด้านหน้านะครับ มีคันดินมี ที่ดินด้านในนะฮะ ต้นไม้ข้างในก็ต้นใหญ่พอสมควรร่มรื่นนะครับ มาถึงหลักโฉนดตรงนี้นะถึงหลักโฉนดตรงนี้ทางเข้าตรงนี้ไม่ใช่ที่เรานะครับ นั้นเนี่ยลูกค้าจะต้องวางท่อนะครับ วางท่อตรงคลองนี้แล้วก็เอาดินลูกรังกลบ กลบลงไปเป็นทางข้ามเข้าไปนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะมีหลักเขตแน่นอนนะครับตรงนี้รังวัดออกไปแล้วข้างหน้าเป็นคลองนะครับ เข้ามาก็จะเจอต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ ที่เราเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับที่โล่งสวยดินดีมาก นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยครับเดินข้ามมาในที่ดินแล้วนะครับเดินข้ามคลองมาแล้วนะครับก็จะเห็นต้นไม้อยู่ในที่ดินนะครับตรงที่พี่หลอโอบอยู่นั่นคือหนึ่งคนโอบก็คือ ต้นมะค่าแต้นะครับต้นมะค่าแต้ใหญ่มากนะครับ ไม้เนื้อแข็งนะครับ ตรงนี้มีสี่ต้นมะค่าแต้แล้วก็มีต้นตะโกนะครับตะโกสีดำ เดี๋ยวเดินมาทางด้านนี้ ทีนี้ต้นประดู่นะครับต้นประดู่หนึ่งคนโอบ ข้างหน้าก็จะเป็นต้นตะโก ต้นแจงต้นตะโกต้นสะเดา ต้นตะโกใหญ่ไหมพี่หรอ นี่พี่ติโอบหนึ่งโคนโอบนะครับต้นตะโก ใหญ่มากนะครับ สองต้นนั้นเป็นมะค่าแต้ สูงประมาณยี่สิบกว่าเมตรนะครับ มะค่าแต้ส่วนต้นใหญ่นี้ เป็นต้นพีจั่น กะพีจั่นนะครับ พีจั่นดอกสีม่วงเนาะ อันนี้พีจั่นดอกสีม่วงนะครับ สูงประมาณยี่สิบกว่าเมตรถึงสามสิบเมตรนะครับ อันนี้สวยเลยทีเดียวร่มรื่นนะครับเราเคลียร์ลิงด้านล่างเรียบร้อยหมดแล้ว อืม เดี๋ยวเราเดินดูเรื่อยๆครับให้ดูต้นไม้ใหญ่ๆอันนี้สวนป่าตรงนี้อยู่ที่อำเภอวัดสิงห์นะครับห่างตัวอำเภอวัดสิงห์สิบห้ากิโลเมตร ห่างจังหวัดชัยนาทสามสิบกิโลเมตรนะครับ เดินทางมาจากกรุงเทพหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรนะครับเส้นสายเอเชียแล้วเข้าชัยนาทนะครับ ต้นดอกจีบอันนี้นะครับสองคนโอบเหมือนกัน สูงประมาณสามสิบกว่าเมตรนะครับ ต้นใหญ่มากเลยทีเดียว สวนป่าใกล้เมืองถือว่าหายากแล้วนะครับติดถนนลาดยาง นะครับมุนไม่วุ่นวายนะครับสงบด้วยข้างในเนี่ยอันนี้ต้นใหญ่ ขึ้นเป็นกลุ่มกอเลย อันนี้ต้นอะไรครับ กระพี้จั่นนะพี้จั่นคือดอกเขาจะเป็นดอกสีม่วงนะครับ ดอกสีม่วงสวยสองคนโอบไม่มิดนะครับตรงนี้ สูงใหญ่เลยทีเดียวทำเป็นบ้านต้นไม้ได้เลย สวยนะครับ พี้จั่น ถ้ามาทางนี้ก็จะมีต้น อันนี้ต้นสะเดานะครับตรงหน้าผมนี่สะเดา ฝั่งต้นใหญ่ๆทางนี้เป็นต้น ต้นเต็งต้นลังปะ ต้นพยอมนะครับต้นใหญ่ๆตรงนี้หนึ่งคนโอบแล้วพี่หลอลองโอบดูสิ ต้นพยอม พยอมตรงนี้มีอยู่สองต้นใหญ่นะครับอันนี้หนึ่งต้นคนโอบเลยเนี่ย สูงนะครับตรงนี้ เกือบสามสิบเมตรนะครับ ร่มรื่นนะครับเราเอาแมคโครเล็กมาเคลียร์ลิงด้านล่าง นะครับดินดีเลยดินตรงนี้หมักหมมมา หลายสิบปีนะครับเป็นปุ๋ย นั่นต้นอะไรครับ อันนี้ต้นประดู่ชิงชันไม้หายากนะครับไม้มีราคานี่ นี่ประดู่ชิงชันนะครับนี่ ผมให้ดู ประดู่ชิงชันนี่ทำไม้พื้นนะครับแต่อย่าไปตัดมันเลยครับอนุรักษ์ไว้ดีกว่า เอาไว้ให้ลูกหลานดูนะครับ นี่ผมจะแพนกล้องไปรอบๆนะครับ ฝั่งที่รถผมจอดก็คือถนนลาดยางนะครับ นี่ป่าร่มรื่น นะครับ เนื้อที่ป่าเนี่ยประมาณสี่ไร่เศษนะครับแล้วก็สระ ด้านหลังก็จะเป็นสระน้ำที่ขุดไว้ประมาณหนึ่งไร่นะครับที่เหลือก็จะเป็นที่นาแต่ยังไม่ได้ทำนานะครับ นี่ต้นอะไรพี่มะค่า อันนี้ต้นมะค่านะครับอันนี้ มะค่าแต้เนาะ ค่าแต้นี่ไม้เนื้อแข็งนะครับทำเสาทำพื้นทำคานทำลอด นะครับ โอเคพี่เดินไปทางนู้น ด้านหลังก็จะมี ต้นตะเคาะตะเคาะนี่ ตะเคาะเปรี้ยวเนาะ กินพริกน้ำปลาตรงนี้ฮะต้นตะเคาะ กลุ่มตรงนี้ก็จะเป็น ไม้แดง ไม้เต็งลัง นี่ต้นแดงใช่ไหมพี่พี่ติ มะค่าเนาะ กลุ่มสวยฝั่งนี้เป็นนานะเป็นนาข้าวแต่ยังไม่ได้ทำนะครับจากนะ อันไหนไม้แดงพี่ อ๋อนี่ไม้แดงพี่หลอโอบดินี่ก็ใหญ่นะเนี่ยหนึ่งคนโอบเนี่ยไม้แดง นะครับ ไม้แดงไม้มะค่า เนี่ยเราเคลียร์ลิงแล้วครับเดินง่ายเดินสะดวก นะพื้นที่ตรงนี้ประมาณสี่ไร่แล้วก็มีด้านหลัง ตรงนี้จะเป็นสระนะครับสระประมาณหนึ่งไร่ ที่ขุดเอาไว้เป็นสระโครงการหลวงนะครับแล้วก็หลังสระเนี่ยจะมีสวนประดู่อยู่หลายยี่สิบสามสิบต้นนะครับประดู่ปลูก นะครับด้านนี้จะเป็นทุ่งนา นั้นลูกค้าท่านใดชอบสวนป่าเนี่ยด้านหน้าเนี่ยเหมาะมากนะครับ ปลูกพืชอย่างอื่นแซมได้นะครับโล่งดินดี สวยนะครับผมเดินมา เราเคลียร์ลิงไว้พอประมาณส่วนหญ้าที่เราเคลียร์เนี่ยเราก็กองไว้ในที่เพื่อให้มันเป็นปุ๋ยปุ๋ยหมักอย่างดีเลยครับ อีกสองเดือนสามเดือนเขาก็จะย่อยสลายแล้ว นี่ต้นอะไรพี่ หืต้นตะค้ำนะครับ ไม้มงคลหนึ่งคนโอบ ต้นตะค้ำ นี่ เคลียร์โล่งแล้วก็จะสวยแบบนี้นะ อันนี้ต้นอะไรต้นใหญ่ฝั่งเนี้ย ต้นประดู่ มะค่าเหรอ นี่ก็มะค่า หนึ่งคนโอบ นี่มะค่านะครับ นี่พี่หลอโอบอยู่ตรงนี้นะครับ คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับผมให้ดู เดินทางเข้าออกสะดวกครับไฟฟ้าประปาห่างอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรทางเข้ามาก็จะเป็นทาง ลาดยาง รถสวนได้นะครับไม่กว้างมากแต่รถสวนได้สวนเลนได้ มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวนะครับ ตรงนี้ผมน่าจะว่าน่าจะเป็นต้นพูนซับหรือต้นกระบอกใช่ไหม นี่ต้นพูนซับไม้ขุดล้อม ถ้าขายในร้านต้นไม้ก็เป็นแสนแล้วครับต้นนี้ อันนี้ต้นอะไรครับเนี่ยต้นแดงต้นแดงนี้ใหญ่นะ ทำเสาบ้านได้เลยอืม นี่มีต้นแดงกับต้นพูนซับนะครับ ผมให้ดูป่า พอประมาณนะครับนี่ป่าส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นทุ่งนา ทุ่งนาตรงนี้ก็จะมีต้นสะเดาตรงนี้เป็นสระนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีกลุ่มของต้นประดู่ที่ปลูกเอาไว้นะครับ หลังก็แนวตรงไปโน่นเลยเป็นทุ่งนาเดี๋ยวให้ลุงเขาทำนาก็จะสวย นะครับด้านหน้าเป็นคลอง ที่ดินอยู่ที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทนะครับ สวนป่าเคลียร์ลิ่งแล้ว กองไม้เราจะกองไว้อย่างนี้ให้มันเป็นปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวเกิดการย่อยสลายก็เป็นปุ๋ยดินดีมาก ดินดีมากนะครับ นี่ต้นอะไรพี่มันสูง สูงริ้วเลย ต้นเต็งต้นลังเนาะต้นเต็งลัง สองต้นสามต้น ต้นเต็งลัง อันนู้นต้นตะโกใหญ่ นู้นตะโกดำเมี่ยมเลย ลองโอบดูสิครับ ต้นตะโก หนึ่งคนโอบไม่มิดอ่ะ ตะโกสีดำนะครับสีดำ เหมาะมาปลูกบ้านพักผ่อนนะครับ เนี่ยต้นไม้เล็กเราไม่ได้เคลียร์ออกนะครับเราเรารักษาเอาไว้ ต้นไม้สูงประมาณสองเมตรสามเมตรเราทิ้งไว้หมดนะครับ ถ้าเราจะปลูกเพิ่มก็ได้ ไม้เล็กเราเอาไว้นะฮะ ตรงนี้เหมาะสร้างบ้านเพราะตรงนี้โล่ง ฝั่งนู้นก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ ที่ผมเดินตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะด้านหน้าก็จะเป็นคลอง ติดถนนลาดยางกว้างประมาณ หกสิบเมตรนะครับ ด้านหน้ากว้างหกสิบด้านหลังเจ็ดสิบนะครับมันจะ ไม่เท่ากันลึกก็ประมาณสองร้อยหกสิบนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมภาพมุมสูงทีหนึ่ง ไปดูแนวขอบเขตแล้วก็สภาพแวดล้อมทั่วๆไปนะครับ ไปดูกันครับ